สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเจมส์ณัฐกุลนะครับทีมงานขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามารับชมที่ดินแปลงสวยที่อำเภอปักธงชัยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ที่ดินนะครับจะอยู่ใกล้กับถนนลาดยาง อยู่ใกล้กับถนนคอนกรีตและอยู่ใกล้ชุมชนนะครับผม อยู่ท้ายๆของหมู่บ้านนะครับ ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ ทั้งสองด้านนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ยังเป็นที่ว่างเปล่านะครับ ผมเจ้าของที่ดินนะครับ ยังปล่อย ไว้ว่างเปล่านะครับ ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรกับที่ดินแปลงนี้นะครับ เลยอยากจะขาย ที่ดินนะครับ ที่ดินเป็นที่สวนนะครับ ผมที่สวยมากนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม จะอยู่ใกล้กับเสาไฟต้นสุดท้ายนะครับ ประมาณ 50 เมตรนะครับ ห่างถนนคอนกรีตก็ประมาณ 50 เมตร ตรงที่รถผมจอดเลยนะครับ ผม ตรงที่ ส่วนจุดนี้นะครับจะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ผมมีขนาดความกว้างนะครับ ประมาณ 5 เมตรนะครับ ติดทางสาธารณประโยชน์ทั้งสองด้านนะครับ ที่สวยมากนะครับ ผมสร้างบ้านแทบไม่ต้องถมเลยนะครับ สำหรับที่แปลงนี้นะครับ จะมีขนาด เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ2 ไร่ 1 งาน 86 ตารางวานะครับ เจ้าของที่ดินได้ร้องขายในราคาไร่ละ 450,000 บาทนะครับ พร้อมค่าโอนนะครับผมและ จะสอบเขตรางวัดให้นะครับผมเมื่อมีการซื้อขายนะครับ จะสอบเขตรางวัดให้ ที่ดินเหลือขนาดเท่าไรก็ขายตาม พื้นที่จริงเลยนะครับ ที่เหลือเลยนะครับผม ขายไร่ละ 450,000 บาทนะครับผม ที่ดินนะครับจะตั้งอยู่ในหมู่บ้านหนองแฟบ ตำบลสะแกราชอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ จะเหมาะแก่การปลูกสร้างบ้านนะครับทำบ้านสวนนะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับผมเหมาะมากนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ไว้อยู่ยามเกษียณนะครับผมหรือซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ เป็นสมบัตินะครับผม เหมาะมากนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ผม อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ผมเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะติดทางสาธารณประโยชน์ทั้งสองด้านนะครับผม จะห่างจากถนนคอนกรีตนะครับ เสาไฟต้นสุดท้ายและน้ำประปานะครับ ประมาณ 40-50 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในแนวเขตท้ายที่ดินนะครับผมถึงแนวต้นไม้นะครับ ที่ดินนะครับจะอยู่ใกล้กับถนนลาดยางในชุมชนนะครับ เพียง100 เมตรนะครับ และอยู่ใกล้กับถนนลาดยางหมายเลข 3002 นะครับ เพียง 400 เมตร และห่างจากถนนลาดยางเส้น 3115 นะครับ 3.2 กิโลเมตร ห่างจากถนนหมายเลข 304 นะครับ ถนนปักธงชัยนะครับกบินทร์บุรีนะครับ เพียง 5.5 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินนะครับจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือมีขนาดความกว้าง 46 เมตร ทิศตะวันออกมีขนาดความยาว 77 เมตร ทิศตะวันตกนะครับมีขนาดความยาว 73 เมตร และทิศใต้ท้ายที่ดินนะครับ จะมีขนาดความกว้าง 47 เมตรนะครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะนัดชมที่ดินนะครับ สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0800592426 นะครับ หรือแอดไลน์ ID นะครับ 0800592426 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมและทีมงานขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปที่ดินสวยๆให้รับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ